โอ้โหมากินน้ำเองเหรอเนี่ยลูก แม่นั่งไม่ได้มองเดินมากินน้ำเองนะคะ แล้วก็ยืนได้ด้วยเนี่ยยืนกินน้ำเนี่ย เก่งมากๆเลยลูกชินจัง ในท่ายืนของเขานะคะน่ะ กินเยอะๆลูกกินน้ำเยอะๆ กินน้ำเยอะๆนะเก่งจังเลยไม่ต้องป้อนน้ำแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยไม่ต้องป้อนแล้วลูก เก่งมาก กินอีกลูกกินอีกกินน้ำอีกแล้วกินน้ำอีก กินน้ำอีกโอ้โหมีการตั้งขายืนนั่นเห็นไหมถอยถอยถอยเดินเดินลูกเดิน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 เอานะลูกเดินเอา อย่าเอาขาลงดิลูก อย่าเอาแขนพับด้วยลูก เดิน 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 อึบ อึบอึบขยับขยับโอ้ยไถเหมือนเดิม ไถเหมือนเดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็คงทรงได้นะคะ คงทรงยืนขึ้นได้คิดว่านะ ไม่นานนะคะจะยืนขึ้นได้นะคะ ตอนนี้เขาก็ถนัดกับไถเห็นไหมพอหยุดไถแล้วก็เขาก็ มีการยืนนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะพอไม่ไถแล้วก็มีการยืนเห็นไหมคะ นี่ นี่ยืน แล้วก็จะเดินสามขา กระโดดกระโดดกบยืนสามขาดีกว่าไหมลูกเดินสามขาลองดูไหม เขย่งเขย่งเอาอะลูกเขย่งเอา ก็ยังไถอยู่ ยังไถอยู่แต่พอเวลาเขาพักเขาจะยืนนะคะ นี่ นี่ เวลาพักแล้วจะยืนอ่ะยืนขึ้นลูกยืนขึ้นแล้วยืนยืน ยืนแล้วอย่าพับอย่าพับแขนยืนแล้วลูก ยืน ยืนเร็ว ยืนขึ้นยืนขึ้น มาแม่พายืนก็ได้ อึบ นี่ การคันหูคันหู คันหู ครับครับลูกครับ เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย เก่งมาก <laughs> ไถมาหาลูกไถมาหาลูกฮะมาทางนี้มามาทางนี้มา อุ้ยสี่ห้ากุมาร จะไปไหน จะไปไหน เจออาหารพี่ข้าวใหม่อะลูก มาทางนี้มา มาทางนี้มา มาทางนี้เร็ว ครับ มายืนทางนี้ลูก มายืนทางนี้ ไผ่เงิน ไผ่เงินคนเก่งของแม่ เก่งมากเลยลูกเอ้ย ไผ่เงินไผ่ทองเก่งมากเลยลูก ไผ่ทองลูก ไผ่ทองจ๋า อ่ะยืนแล้วอ่ะยืนเดินเดิน เดินก้าวก้าวก้าวขา ก้าวขา อ่ะก้าวก้าว ก้าวอึ๊บอึ๊บก้าวเร็วก้าวขา อ่ะแม่จับด้านหลังให้แม่จับด้านหลังให้ ก้าวโอ้ยไผ่ทองไผ่เงินไผ่ทองลูกอย่าชนอย่าบัง ไผ่เงินอย่าบังลูก แม่จะพาน้องเดิน อ่ะก้าว อึ๊บเออเอาลูกอ่ะ เอออ่ะเดินเดินเอออย่าถ่ายอย่าลงสิลูกอย่าลงอย่าลงอึ๊บ อึ๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจะไปข้างในอ่ะฮะจะไปข้างในหาเขาเหรอลูก ไปข้างในหาเขา เออ อ่ะมายืนยืนอีกทียืนทางนี้ทางนี้อึ๊บ ยืนแขนแขนแขน แขนยึบอึ๊บ เอา แต่งตัวแต่งตัว แขนข้างนี้มาตั้งด้วยเออนั่นแหละลูกเออนั่นแหละ ตั้งแต่งตัวนะ แขนข้างนั้นน่ะใช้ได้เกือบจะ 100% แล้วนะคะแขนข้างที่เขากำลังเลียอยู่อ่ะ ก็เหลือแต่ข้างขวานะคะ ข้างขวาก็ขยับได้แต่ ยังไม่มากนะคะ ลุ้นกันทุกวันเนาะ พ่อพ่อแม่แม่กับแม่เกียงนี่แหละลุ้นกันทุกวันนะคะว่าตื่นเช้ามาเขาจะเดินได้สี่ขาไหมแม่เกียงคอยดูอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะตื่นเช้ามาจะมีอะไรผิดปกติไหมเดินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ลุ้นอยู่นะคะลุ้นอยู่ทุกวันเหมือนกันเหมือนกับพ่อแม่แม่คอยลุ้นกันนั่นแหละนะคะ ว่าเขาจะเดินได้หรือยังนะคะ ถ้าตื่นเช้ามาในเดินสี่ขาถึงจะเดินกระเพกกระเพกหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้เขาเดินได้นะคะสี่ขาเขาจะได้กระโดดโลดเต้นวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ เสร็จหลับแล้ว จ้าเอว่าไงคะลูก หนูรู้ได้ไงว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะ ไผ่ทอง หนูรู้ได้ยังไงลูกว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ ฮะ น่ะหอมกันหอมกันโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินลูกเอ้ย พวกหนูนี่ ทำไมโชคดีจังฮะ <laughs> ทำไมโชคดีจัง ฮะ ไม่ต้องไปลำบากแล้วลูก ไม่ต้องไปลำบากแล้วนะ โอ้ยไถทำไมครับลูกไม่ต้องไถแล้วลูกไม่ต้องไถแล้วลูกไม่ต้องไถเดินเอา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  เดินเอานะไม่ต้องไถนะ อึ๊บ <laughs> กระโดดเอา ถ่ายไม่ทันกระโดดเอา ไม่ให้ไถแล้วกระโดดเอานะคะ ไม่ให้ไถแล้วก็กระโดดเอาดีกว่าง่ายดี <laughs> โอ้ย แม่จับมือขึ้นตั้งไว้ให้เขาไถอะ กระโดดเอาเลยอะโอ้โห สุดยอดมาก เยี่ยมมาก อ่ะลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีนะ นั่นไงนั่นไง <laughs> ได้แล้วโอ้ฉลาดจริงๆฉลาดมาก แม่ไม่ให้เดินนะคะเอ้ยแม่ไม่ให้ไถนะคะให้เดินเอาก็กระโดดเอาเลยอะ เออแม่ไม่ให้ไถกระโดดดีกว่า เออ สบายดีง่ายดีใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมวิเศษ เออ <laughs> วิเศษเป็นไงลูก นอนสบายเลย เออ มา วิเศษไปตรวจไร กับพระสวยอะไรในหูไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรในหู มานี่มา มานี่มาเร็ว เร็วมา มา หาแม่เร็ว มาไหม จะมาหรือไม่มา ไม่มาแล้วนะ ไม่มากันแล้วใช่ไหม ไป ไป อึ๊บอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันรักกันนะ อยู่ด้วยกันรักกันนะลูก อบอุ่นดีนะอยู่ด้วยกันนะ ห้ากุมารของเรานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะชอบไม่ชอบสิ่งไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ